จะรีบไปไหนเนาะลูกพี่ โอ้ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย กล้าแซงรถบ่าวขุนนะ ธรรมดานะพี่น้อง นี่ครับ ช่วงเช้าๆบ่าวขุนสิไป เก็บผักฟันสิงโตนะผม ซึ่งก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่นะผมก่อนที่สิพาพี่น้องไปลุ้นนะผม บ่าวขุนก็อยากระบายจักหน้อยนะครับ ซึ่งก็ มีคนนะครับเขียนคอมเมนต์อีกหลายๆคนนะบ่แม่นว่าคนนะครับหลายๆคนนะครับผม เขียนมาว่ามาด่าหรือว่า มาแซะนะครับผมบ่ว่าจะเป็นบ่าวขุนหรือว่ายูทูบเบอร์คนอื่นก็ตามนะผมสำหรับบ่าวขุนแล้วบ่าวขุนก็อยากสิบอกว่าการที่บ่าวขุนเฮ็ด YouTube นี่บ่ได้หวังอิหยังนะครับช่วงนี้บ่ได้หวังหยังเลยเพราะว่า หยังบ่ว่าสิเป็นยอดวิวยอดไลค์ยอดคนติดตามหรือว่าเงิน บ่าวขุนก็บ่ได้หวังนะผมเดี๋ยวบ่าวขุนสิกลับมาบอกว่าเป็นหยังคือบ่หวังนะผม สิ่งที่บ่าวขุนเฮ็ดก็ ความมักความชอบนะครับผม ความผูกพันที่ได้เฮ็ดมา สองสาม ปีนะพี่น้อง ซึ่งก็เฮ็ดแล้วมันมีความสุขบ่าวขุนก็อยากเฮ็ดนะครับแล้วก็อีกอย่างก็อยากเก็บ คลิปที่เราเฮ็ดไว้เบิ่งช่วงเวลาที่ผ่านไปนะครับผมซึ่งบ่าวขุนก็คิดว่ามันคงสิมีความหมายนะครับผมแล้วก็ บ่ว่าสิเป็นบ่าวขุนเองหรือว่าอีกหลายๆคนที่มาอยู่ในคลิปของบ่าวขุนนะครับผมแล้วก็อยากสิแชร์คลิปให้หลายๆคนที่เพิ่นบ่มีโอกาส มาสัมผัสเมืองนอกหรือว่าเพิ่นอยู่เมืองนอกก็ตามนะผมเพราะว่าคนเราก็อาจ ใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะผมได้เบิ่งว่าคนที่อยู่เมืองนอกเป็นแบบใดนะผมทุกข์สุขหรือว่าเป็นจั่งใดก็สิได้เบิ่งกันนะผมแล้วก็สุดท้ายก็ เมื่อบ่าวขุนแก่ไปบ่าวขุนก็จะอาจจะยกช่องให้น้องเวเนตนะครับผมนี่ก็เป็นความลึกๆในใจนะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานในอิตาลีเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับวันนี้บ่าวขุนพาพี่น้องมาเก็บผักฟันสิงโตนะครับผมซึ่งวันนี้บ่าวขุนกับเปลี่ยนที่นะพี่น้องที่เก่าแก่แล้วก็ขึ้นดอกเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้บ่าวขุนมาอีกเมืองหนึ่งนะผมซึ่งเป็นเมืองที่ สวยงามกับเป็นเมืองท่องเที่ยวนะผมแต่มื้อนี้บ่าวขุนสิพามาเมืองวิวงามๆก่อนสิไปเก็บผักนะผมซึ่งเมื่อคืนนี้ก็หิมะก็ตกนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่ามันสิงามขนาดใดนะครับ ไปชมได้เลยครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go.
Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go.
อ่ะ นี่ครับผมครบสามร้อยหกสิบองศาแล้วนะครับไปเวลาพักกันต่อพี่น้องว่าสิมีบ่นะผมแต่ว่าอยู่นี่มันหนาวพี่น้องเดี๋ยวบ่าวขุนที่ลงไปทุ่งหญ้าว่ามันสิมีบ่นะผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปตามล่าผักฟันสิงโตกันเลยครับ นี่ครับผม ผักฟันสิงโตนะครับมันก็ยังบ่ทันใหญ่นะครับพี่น้องนี่ก็น้อยๆอยู่ประมาณอีกอาทิตย์นึงก็สิพอดีเพราะว่าตรงนี้มันสูงนะผมแล้วก็ อากาศก็สิหนาวนะผมเดี๋ยวบ่าวขุนที่ลงไปข้างล่างเพราะว่าตรงนั้นมันจะออกก่อนแล้วก็ติดง่ายก่อนนะผม ไปตามบ่าวขุนไปเลยครับ ลงมาจากเมื่อกี้นะครับประมาณสองร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันใหญ่นะพี่น้องนะครับก็ยังน้อยๆอยู่นะครับผม นะครับอาทิตย์หน้าก็สิพอดีนะครับผมเดี๋ยวลงไปอีกจักหน้อยครับผมประมาณสามร้อยเมตรนะครับผม ตรงนั้นมันก็ สิออกก่อนหมู่นะครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับผม ตรงนั้นนะผมใกล้ๆบ้านใกล้ๆฟาร์มเขานะผมตรงนั้นมันจะออกก่อนประจำแล้วก็ เวลาบ่าวขุนกับแม่บ้านมาเพิ่นก็สิแก่ก่อนนะผม อ่ะลงไปมั่งว่ามันสิมีบ่นะผม นี่ครับผมถึงเรียบร้อยนะครับตรงที่เพิ่นออกก่อนแล้วก็สิแก่ก่อนนะผมนี่ครับ อันนี้ก็สิเริ่มใบเขียวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ สิมีดอกนะผมนะครับขณะที่ บ่ไกลกันนะผมแค่ร้อยสองร้อยเมตรนะผมความแตกต่างนะครับอันนี้เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ครับผม แต่ก็ปีนี้บ่หลายนะพี่น้องปีนี้ ก็โดนๆที่พ่อนะปกติก็ที่ออก ใกล้ๆกันนะครับนี่ครับ นี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วนะครับผมเอาโอเคครับผมมาเริ่มเก็บกันเลยครับเดี๋ยวที่เสียเวลาเดี๋ยวฝนจะตกก่อนนะครับผม ต้นนี้พอดีนะครับพี่น้องก็บ่น้อยบ่ใหญ่นะครับผมเสียบจุ๊บเลยนะครับ นี่ครับผมเอามาเฮากะ ที่มาเอาฝุ่นเอาหยังออกในจักหน่อยนะครับ อย่างที่บ่ขุนเกินในช่วงต้นๆนะผมว่าเป็นหยังบ่ขุนจังบ่ หวังยอดวิว ยอดคนติดตามแล้วก็เงินนะผม อันนึงเลยนะผมยอดคนติดตามพี่น้อง บางครั้ง ถึงแม้ว่าเราสิเฮ็ดคลิปดีปานใดก็ตามนะผมเพราะว่าช่วงนี้ YouTube เขาบ่ดันนะผมถ้าเขาดันก็ คลิปคลิปนั้นก็สิปังนะพี่น้องถ้าเขาบ่ดันก็สิมียอดร้อย สองร้อยหรือว่าพันประมาณนี้นะผมแต่ก่อนก็สิเป็นพันเป็นหมื่นนะครับยอดวิวแต่เดี๋ยวนี้ก็มาเป็นยอดสิบยอดร้อยแล้วก็พันนี่ติยากคักเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่า YouTube นี่เพิ่นบ่ดันให้นะผม แล้วก็ ก็สิมีเงินถ้าเราไปจ้างเขาโปรโมทมันก็จั่งสิดันนะพี่น้องถ้าเราบ่จ้างก็ตามยถากรรมนะผมว่าถึงแม้ว่าเราสิเฮ็ดคลิปดีปานใดก็ตามนะผมถ้าบ่ฟุกถ้าบ่ดันอีหลีนี่ ยอดวิวสิบ่มีเลยนะผมนี่ก็เป็นเหตุผลที่บ่าวขุนบ่หวังนะครับผมก็เฮ็ดไปแบบมีความสุขนะครับผมนี่ต้นนึงครับพี่น้องอยู่ในหญ้านะครับผม แล้วก็ยอดคนติดตามนะพี่น้อง มันก็ติ มาจากยอดวิวนะผมยอดที่ YouTube เขาส่งไปนะครับพี่น้อง ถ้า YouTube ส่งไปหลายคนเห็นหลายเฮาที่ได้ยอดคนติดตามหลายนะครับถ้า YouTube เพิ่นบ่ส่งบ่ดันเฮาก็ บ่ได้ยอดคนติดตามนะผมนอกจากช่องใหญ่อีหลีแล้วก็ ช่องที่เขา โปรโมทนะครับหรือว่าจ่ายตังค์นะครับผมนั่นถึงจะได้ยอดคนติดตามหลายแล้วก็ บางคนก็รู้ดีว่าเป็นคนที่เฮ็ดคลิป บ่ดีนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บ่าวขุนเกริ่นๆไปคือ บ่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาสำเนียงเสียงภาษาบ่าวขุนบ่ได้ที่เฮ็ดไปก็อย่างที่บ่าวขุนบอกตอนต้นนะครับผมเฮ็ดแล้วมันมีความสุขนะครับ นี่พี่น้องเอาเก็บต่อครับ แล้วก็ เงินนะครับผม เออ มันได้น้อยอีหลีนะพี่น้องเว้าๆแล้วก็มันก็บ่คุ้มนะครับที่บ่าวขุนเฮ็ดมา สองสาม ปี บ่าวขุนอยากสิบอกว่า สองสาม ปีที่บ่าวขุนเฮ็ดมาก็ได้ประมาณร้อยกว่ายูโรนะครับผมหรือว่าประมาณ ร้อยกว่าดอลลาร์นะผมก็ บ่คุ้มนะบ่าวขุนไปหาผัก แค่มื้อสองมื้อก็ได้แล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บ่าวขุนบอกคือความมักความชอบนะผมที่เฮ็ดไปก็บ่ได้หวังหยังมากมายนะครับนี่ครับผมความสุขที่ บ่าวขุนมีกับมันนี่ครับมาเก็บผักฟันสิงโตนะผมให้คนที่เพิ่นอยากเมืองได้เมืองกันนะผมหรือว่าจะเก็บ เป็นความทรงจำดีๆนะครับพี่น้อง อ่ะนี่ก็ในหญ้านะพี่น้องเฮาก็ติ เสียบจุบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะผมนี่ครับ พี่น้องก็สวยงามนะผม ตรงนี้ก็ที่เป็นตรงที่แรกๆนะครับเกิดขึ้นก่อนเพราะว่าเพิ่นสิโดนแดดนะครับผมนี่ครับกอใหญ่ครับ ปาดโพดโพครับพี่น้องสองกอนี่ครับผม เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ครับพี่น้อง หาดก็ต้องเลยนะบัดนี้ นี่ครับผม โอ้ถ้าได้รุ่นนี้ไปขายนี่ แป๊บเดียวนะครับผม ได้สิบเข่งยี่สิบเข่งนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีต้นน้อยแซมมันก็ต้องใช้เวลานะครับผม โผดโพโผดโพครับ นี่ครับพี่น้อง สองกอนะครับผมใหญ่ครับใหญ่แน่นะครับ ถ้าได้รุ่นนี้ก็ครึ่งชั่วโมงกลับบ้านนะครับผมแต่ว่าก็มันมีบ่หลายนะครับนี่ครับผม สุดยอดเลยนะครับ ผักฟันสิงโตนะครับ มานี่มานี่เลยนะ ไม่รู้ว่าหมาผู้ใดนะครับผม เพิ่นเห็นบ่าวขุนเก็บผักอยู่ มานี่มานี่เร็ว สงสัยหมานี่ฟาร์มงัวเนี่ยครับผม บ้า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 แล้วเร็วเวียนดีกว่า เวียนนี่เวียนนี่ ไม่ต้องไปเหยียบกระเป๋าบ่าวขุนมาดีกว่า เร็ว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 โอ้หล่อหมาก็บ่เป็นครับพี่น้อง สงสัยเพิ่นตกใจนะครับผม มานี่เลยมานี่เลย อืม หมาบ่ ปกติโวนะครับผม หมาคุณหมาแค่นะครับ กัดซะนะ ไปไปเดี๋ยวบอกคุณจะหาผักต่อนะเสียเวลา เจ้าเจ้าบ๊ายบาย เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็วๆยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย โอ้ยเพิ่นอยากมาเล่นน้ำบ่าวขุนนะครับผม เบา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  เจ้าเจ้าชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไรครับ เบาเบาบอกกับหมาก็เป็นกันไปหน่อย <laughs> ไปไปเดี๋ยวบ่าวขุนจะไปหาผักต่อฝนที่ตก บ๊ายบายเจ้าเจ้า ครับผมมื้อนี้บ่าวขุนก็มาที่อาชิยาโกะนะผมได้ถุงเดียวครับพี่น้อง เพราะว่ามันยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ต้องใช้เวลาในการเก็บนะครับผม บ่าวขุนก็มาฮอด อาชิยาโกะประมาณสี่โมงนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยง ก็สองชั่วโมงนะผมได้ถุงเดียวก็ถือว่าโอเคนะผม ก็ นะครับ น้อยๆอ่อนๆนะผมถ้าเอาไปขายนี่ก็เสียดายนะผมเพราะว่ามัน ก็ขาดทุนแน่นอนเพราะว่ามันต้นน้อยเขาต้องใส่จำนวนหลายนะผมก็การทำความสะอาดก็ใช้เวลาโดนนะครับผม แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ อ่ะโอเคครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ